สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้แค่จะมาทำพาสต้าทานค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะเป็น พาสต้า พาสต้าแขกจะใช้แบบนี้นะคะทุกคน ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบพาสต้าแบบไหนก็ใส่ไป ไม่ว่าจะเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือพาสต้าแบบสดหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ เออ ทีนี้แขกจะให้เพื่อนๆดูนี้แขกจะทำอันนี้มันก็คือดอกอาทิโชกนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้เป็นเป็นแบบที่เขาทำมาสำเร็จนะคะว่าว่ายี่ห้อนี้มันอร่อยนะคะ ยี่ห้อโจวานเนรานะนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยที่สุดเขาทำมาแบบสดๆเนาะ อันนึงก็กระปุกหนึ่งนะมันก็น่าจะทานได้อยู่ที่ประมาณสองคนประมาณนั้นนะคะ กระปุกหนึ่งนี่แค่สองยูโรห้าสิบเซนต์สำหรับคนไหนที่อยู่ประเทศอิตาลีนะก็น่าจะมียี่ห้อนี้ขาย แขกไม่รู้ว่าประเทศอื่นๆมียี่ห้อนี้ขายไหมนะคะ ยี่ห้อนี้เขาทำอร่อยแล้วก็สะอาดนะคะ มันจะมีทุกอย่างให้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าคาจอฟีคาจอฟีเป็นภาษาอิตาเลียน แต่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกดอกอาทิโชกนั่นเองนะคะ อันนี้เขาทำมาสำเร็จแล้วเราก็แค่ตั้งกระทะใส่ oil ไปแล้วเอาอันนี้ลงไปผัดนิดหน่อย แล้วก็แขกก็ได้ตั้งหม้อต้มน้ำร้อนไว้แล้วเนาะ น้ำก็เริ่มร้อนแล้วแขกก็จะใส่เกลือลงไป หม้อน้ำต้มเพื่อที่จะใส่พาสต้านะคะทุกคน เร่งไฟขึ้นมาหน่อย ใส่เกลือลงไปในหม้อต้มน้ำพาสต้า แล้วมันก็ยังมีอีกรสชาติหนึ่งนะ อันนี้มันก็คือรสชาติเห็ดผึ้งหวาน เขามีหลายอย่างนะคะทุกคน ไม่ว่าเห็ดผึ้งหวาน ไม่ว่าอ่าถั่ววอลนัท แล้วก็ไม่ว่าเป็นชีสธรรมดา อันนี้แขกซื้อมาสองยี่ห้อเนาะ ก็วันนี้จะทำเมนูนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน เรามากินเมนูดอกอาทิโชกไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้ทานแบบง่ายๆเนาะ ทานแบบง่ายๆ เอาเปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟอุ่นผัดๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะทุกคน เนาะ ไม่ต้องเปิดไฟแรง แล้วแขกก็จะใส่ oil ลงไป ใส่น้ำมันลงไป ใครมีน้ำมันพืช น้ำมันมะกอกอะไรก็ใส่ไปนะคะ แขกก็ใส่ไปประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็จะมาเปิดฝานี้เลยค่ะ เปิดฝากระปุกไอ้นี่เลยนี่ ดอกอาทิโชกเลย เขาทำมาสำเร็จแล้วนะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะทุกคน ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ ดอกอาทิโชก ดอกอาทิโชก แขกซื้อแบบนี้ทานบ่อยค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยมาก แขกไม่ทราบว่าประเทศอื่นมีขายไหมแบบนี้นะคะ อันนี้เขาทำแบบสดๆนะ เพราะว่ามันจะเก็บได้ไม่นานค่ะทุกคนค่ะนะคะ เนาะ นี่พอเปิดออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เราจะทำเป็นแบบข้าวผัด ใส่ข้าวผัดก็ได้นะ แต่วันนี้แขกไม่ไม่ใส่ข้าวผัด แขกจะเอาใส่ กับพาสต้านะคะทุกคน แต่ทีนี้ว่าจริงๆแล้วกระปุกหนึ่งนี่มันทานได้สองสามคน แต่วันนี้แขกทานคนเดียว แขกก็จะใส่มันไปให้หมดนี่แหละ เออ แล้วก็กระปุกมันนะ เราก็ไม่ทิ้งนะ เราจะเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ใส่อะไรเหรอ จะเก็บไว้เพราะว่าแขกจะทำแจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้ากระปุกมันเราก็มันสวยดี เราก็จะเก็บไว้ล้างให้สะอาดนะคะทุกคน เราไม่ทิ้งเนาะ เออ ไม่ทิ้ง ทิ้งทำไมเสียดายเนาะทุกคน อืม ล้าง แขกก็จะขอผัดอันนี้ก่อน นี่แหละ อันนี้เขาทำมาสำเร็จหมดแล้ว เราไม่ต้องไปใส่อะไร แค่เราต้มพาสต้าเสร็จเนาะ ต้มพาสต้าเสร็จน้ำเดือดแล้ว แขกก็จะขอใส่พาสต้าลงไปในหม้อต้มน้ำเลย ต้มพาสต้าให้สุกนะ ใครชอบนิ่มมากนิ่มน้อยก็แล้วแต่นะคะทุกคน บางคนเขาก็ชอบแบบ อ่า นิ่มบ้างไม่นิ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เราก็จะผัดเนี่ย ผัดใส่น้ำมันอย่างนี้ไป จริงๆเราไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะ นี่แขกจะใส่น้ำมันเยอะไปแล้วนะเนี่ย เออ เพราะว่าใน ในดอกอาทิโชคที่เขาทำมาเป็นกระปุกนี้เขาใส่น้ำมันออยล์ไปแล้วนะคะทุกคน อร่อย อร่อย เดี๋ยววันนี้เรามาทานอาหารฝรั่งกัน เดี๋ยวขอต้มให้สุก ต้มพาสต้าให้สุกก่อน แล้วก็ผัดอันนี้ ผัดไม่ต้องนานนะคะทุกคน ขอผัดให้สุกก่อน อ้าว เอาละทุกคน ตอนนี้แขกก็ต้มพาสต้ามาจนสุกแล้วเนาะ แล้วแขกก็เปิดไฟอุ่นดอกอาทิโชกอีกหน่อยนึงนะคะ เราก็จะเอาพาสต้าที่ต้มไว้เทน้ำออกไปแล้วนะ เอาพาสต้ามาเทใส่ในกระทะเลยนะคะ โอ้โห ทานคนเดียวทำเยอะ แล้วเราก็จะคนมันคลุกเคล้ากระดอกอาทิโชกนี่แหละ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำความสะอาดดอกอาทิโชกเขามีสำเร็จให้เราแบบนี้เนาะ ที่เร่งรีบ เราก็ทานแบบนี้ง่ายๆเลย แล้วก็อร่อยด้วย ยี่ห้อนี้เป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะทุกคน นี่แหละ ง่ายมากใช่ไหมทุกคน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว คลุกเคล้า คลุกเคล้า คลุกเคล้าไป อ้าว ตักเสิร์ฟใส่จาน กินได้เลยนะคะทุกคน ปิดไฟ ในดอกอาทิโชคนี่เขาใส่มาเรียบร้อยหมดแล้วนะ ไม่ว่าชีสไม่ว่าอะไร แต่ทีนี้แขกตักเสิร์ฟใส่จานแล้วแขกก็จะโรยด้วยชีสขูดอีกนะคะทุกคน โอเค ทีนี้เราก็มาตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะทุกคน แขกทำเยอะนะทุกคน ทานคนเดียว ทานคนเดียวแต่ทำเยอะมากนะคะ คือปกติแล้ว กระปุกหนึ่งนี่นะคะ เขาจะทานได้ประมาณสองคนสามคนเนี่ย แต่แขกทานคนเดียวเนาะ พอใส่ไปแบบนี้แล้วเราก็มาโรยด้วยชีสขูดนะคะ ชีสแขกก็ซื้อแบบเขาขูดสำเร็จมาแล้วเนาะ นี้เราก็มาโรยด้วยชีส นี่แหละค่ะทุกคนแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว เราก็จะได้พาสต้าจานที่อร่อยในเวลาที่เร่งรีบเราไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยาก ทุกคนเห็นไหมคะ น่าทานค่ะ เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ